สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ
ไม่ถูก
วันนี้พามาชมแม่ค้าขายไก่ย่างนะคะ
ลม ลมลมพันพันไปวันวันโอ้ยสุภาษิตเพิ่น
กำลังย่างแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวชมด้วยกันค่ะ
ในการค้าขายเป็นความคิด ยังมีลูกเด่นของเพิ่นอยู่ได้ครับ อย่างน้อยกับผมล่ะสนใจในคำก่อนเพิ่นนี่
อืม
<laughs> ในคำ
ไก่ย่างไม้ละสิบนะคะนี่
แม่ค้าคิดเองได้นี่
บ่
ไส้กรอกก็ไม้ละสิบค่ะ
คิดเองเขียนเองเบิด
บ่เฮ็ดจังไดมาสามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
สามสิบสี่สิบปีแล้ว
โอ้นะครับ
ตั้งแต่ลูก ตั้งแต่ลูกเฮียนประถมจนจบเฮียนส่งลูกเฮียนจะด้วยอาชีพนี้
ครับ
เออจะว่าจบปริญญาตรี
โอ
จน้ว่าลูกทั้งสามคนนี้มีการมีงานทำที่ดีเบิดแบบว่าเออแม่สอนเรื่องแบบนี้ให้ค้าให้ขาย
ครับ อืม
หูจักเฮ็ดหูจักหา
ครับ
เออได้มือจักบาทก็สร้างมันอย่าดูถูกอาชีพสิบบาทก็สร้างสิบบาทหลายสิบก็คือหลายเอง
ครับ เกิดสิมีเงินล้านได้ก็มีเงินบาทแล้วเนาะ
แมน แมน
อืมครับ สุดยอดสุดยอดครับอ่า
เงินทองนี่บ่ได้อยู่ใกล้มือเด้อพี่น้องเอ้ยคันหูจักหา
เอาครับเป็นวิธีคิดแล้วก็เป็นบอกอาชีพบอกเป็นอาจารย์ถือว่าเป็นอาจารย์ในการค้าขายแบบนี้นะครับ
แมน
บอกพี่น้องที่ชมคลิปนี้เด้อครับ เบิ่งเอาตัวอย่างของเพิ่นครับผม
หน้าดำหน้าแดงก็สร้างมันสูไป
อืม
ให้แต่อยู่ดีมีแห้งแม่นบ่
ครับ
ให้แต่อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ก็พอ
เอา ถ่ายรูป ถ่ายรูปของเฮา ไปขาเฮ็ดเอง คนมักเบิ่งแต่ได้ปิ้งย่าง
มีคนมาถามหลายจะได้สูตรแต่บ่ให้ไผเพราะว่า
ไก่ย่างร้อนๆนะคะ กับข้าวเหนียวเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ทานง่ายๆนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ